วันนี้ผมจัดมาให้แล้วครับสำหรับรถเก๋งผ่อนงวดถูกกว่ามอเตอร์ไซค์ครับผมมาชมเลยครับ สวัสดีครับวันนี้มาอยู่กับผมนะครับน้องยะสมยงคาร์เซ็นเตอร์ที่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับวันนี้ผมนำรถเก๋งนะครับผมมาให้กับคุณลูกค้าที่อยากจะผ่อนเบาๆผ่อนเท่ามอเตอร์ไซค์นะครับผมมาเลยผมจัดมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับผมนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง เอส นะครับผมตัวนี้เป็นปี สองพันสิบเจ็ด นะผ่อนงวดถูกๆแน่นอนราคาผมเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด สามพันสองร้อย บาทตลอดสัญญาครับมาดูนะครับผมคันนี้สวยเดิมจริงนะครับ อ่ะคันนี้จะได้เป็นสีดำนะครับผมเดิมโรงงานนะคันนี้อ่าแล้วก็มาด้วยไฟหน้าฮาโลเจนนะครับผมใสกริบเลยมาดูได้เลยนะครับผมดูใกล้ๆนะไฟหน้าเดิมนะครับใสกริบเลยด้านหน้าเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับผมสวยงามคันนี้ก็ ราคาผ่อนแค่ สามพันสองร้อย ฟรีดาวน์ด้วยนะครับมาดูด้านข้างนะครับอ่ะตรงนี้นะครับผมล้อยางสี่เส้นนะครับจะเป็นอ่าล้อเดิมนะครับเพียงแค่ว่ายางเนี่ยผมเปลี่ยนให้แล้วสี่เส้นนะครับเป็นยางใหม่เลยนะแต่ว่าได้ล้อแม็กเดิมโรงงานเป็นยางขอบสิบสี่นะครับมาดูนะครับผมด้านข้างก็ตกแต่งมาด้วยนะครับ ครอบกันรอยแบบโครเมียมทั้งสี่ อ่าข้างเลยนะครับผมสี่ประตูเลยนะอ่ะไปดูภายในนะครับคันนี้คุมโทนสีดำมานะครับภายในสวยเดิมนะเลขไมล์ แปดหมื่น โลเท่านั้นเองนะครับผมวิ่งมาน้อยอยู่นะถือว่าสวยเลยคันนี้ก็ระบบเครื่องเสียงเดิมระบบแอร์ใช้งานได้ปกติระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดาแบบ manual นะครับผมอันนี้ก็ขับสนุกแน่นอนนะครับสำหรับคนที่ชอบเกียร์ธรรมดานะ เบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้เลยทั้งคู่หน้าและด้านหลังเป็นสีดำนะครับสวยๆนะคันนี้ก็พร้อมเลยนะครับผมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดโอนนะครับลูกค้า ยังไม่พอนะครับด้านหลังมาดูนะครับเป็นห้าประตูนะนี่เปิดท้ายได้นะครับผมพับเบาะเก็บได้นะขนของได้เยอะด้วยนะครับนี่ไฟท้ายเดิมตรงนี้ สวยๆนะเดี๋ยวด้านท้ายมาดูกันหน่อยครับข้างในนะ อะไรอุปกรณ์ครบเซตเลยอ่าบล็อกคอนล้อยางอะไรนะครับผมอ่าแม่แรงนะอยู่ครบเลยเราให้ลูกค้าไปแถมให้ไปเลยนะครับผมอ่ะไปดูภายในห้องเครื่องยนต์กันต่อครับ มาดูนะครับในส่วนของห้องเครื่องยนต์กันนะครับผมคันนี้นะครับผมอ่าเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันสองร้อย ซีซีน้ำมันเชื้อเพลิงเบนซินนะครับคันนี้สวยเดิมเครื่องยนต์เดิมๆนะครับด้านข้างก็คืออูน็อตเดิมมากนะครับผมนี่ไม่เคยขันเลยนะครับผมนี่บอกเลยว่าไม่เคยทำสีนะครับ คันหน้าเดิมทุกจุดรูกลมรูเหลี่ยมนะครับจากโรงงานนะครับอ่า สวยงามนะครับคันนี้บอกเลยว่าใครได้ไปก็คือคุ้มแน่นอนเนี่ยแผ่นเพจอยู่ฝั่งนี้นะเนี่ยแผ่นเพจเดิมหมุดเดิมนะครับผมรอยเม็ดอาร์คโรงงานอยู่ครบหมดนะครับผมอ่าคันนี้ก็ได้ทำการตรวจสอบจากทางขนส่งมาให้คุณลูกค้าเรียบร้อยแล้วครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจคันนี้นะผมนิสสันมาร์ช หนึ่งจุดสอง เอส เกียร์ธรรมดาปี สองพันสิบเจ็ด คันนี้ผมให้ราคาพิเศษ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทผ่อนงวด สามพันสองร้อย บาทตลอดสัญญานะผมฟรีภาษีพรบฟรีค่าจัดค่าโอนฟรีค่าดำเนินการค่าทำสัญญานะที่สำคัญส่งมอบรถถึงหน้าบ้านลูกค้าฟรีทั่วประเทศไทยนะครับผมมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้คุณลูกค้าอีกหนึ่งปีเต็มเลยนะครับผมให้ลูกค้าแบบ จัดเต็มจริงๆนะครับลูกค้าท่านไหนที่สนใจนะครับผมรีบโทรมาหาผมได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด หนึ่ สอง สาม แปด หก หก เก้า เก้า ครับ